สวัสดีครับเพื่อนๆ
เอาว่าตามสูตรแม่เลย
ช่วงนี้คือเทศกาลปีใหม่ ทางเหนือก็จะนิยมเผาข้าวหลาม วันนี้ผมจะพาไปชมพิธีการทำข้าวหลามสไตล์บ้านๆนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียว
เพราะอันนั้นจะเอาใส่เครื่องก่อน
น้ำตาลทรายแดง กะทิ ข้าวหลามของเราจะมีไส้ถั่วดำและถั่วลิสงนะครับ
ไปเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเลื่อยกระบอกไม้ไผ่กันนะครับสำหรับเลื่อยที่ผมใช้นี้เหมาะสำหรับการเลื่อยไม้ไผ่ทำบ้องข้าวหลามมากๆเลยครับ จับถนัดมือ ใครสนใจผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ
จะเอาน้ำใหม่ไปก่อน ต้องใจเย็น ต้องเอากามันกัน ไม่เป็นก้า ยังยังยัง กำลังเดือด แต่คนที่
อ้าว
เวบอกเวนะบอก นี่กับบ้านคุณ แม่กับบ้านแล้ว
อ้าว
ยังบอกออกเวนะบอก
เอา เออ โชว์หน่อยดิ
มามันที่รถหน้ารถครับ ลำก่อน